สวัสดีท่านผู้ใจรวยทุกท่านพบกับผมในช่อง zystem นะครับมาเรื่องของคุณแน็กชาลีอีกครั้งหนึ่ง คุณแน็กชาลีมีดราม่าอย่างต่อเนื่องไม่หยุดไม่หย่อนแต่ตัวแกเนี่ยไม่ได้สร้างดราม่าเพียงแต่ว่าใน Twitter หรือชาว X เนี่ยเขาไม่พอใจเจ็บใจแค้นกับคุณแน็กอย่างมาก โดยที่คุณแน็กไม่ได้ไปหาเรื่องโดยตรง แต่คือ เอฟ ซี บางครั้งอาจจะพูดได้ว่า เอฟ ซี ทำพังได้นะ เพราะ เอฟ ซี เนี่ยไปถล่มใช้คำหยาบเล่นซะหนักเลยเดิมทีก็กลุ่มที่ต่อต้านคุณแน็กเนี่ยเป็นกลุ่มเล็กๆใน X กลุ่มเล็กแล้วค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นเพราะเขาไปขุดอะไรเก่าๆคุณแน็กก็ไม่ได้ทำผิดอะไรใหม่ อาจจะมีบ้างเล็กน้อย ซึ่งคนเรามันก็มีผิดพลาดได้ ยิ่งคุณแน็กเนี่ยชอบพูดอะไรไม่ค่อยรอบคอบไม่ได้คิดรอบคอบ หรือบางครั้งอาจจะติดเล่น กลายเป็นว่าคนสามารถจับพวกนี้มาเล่นได้ คุณแน็กก็เลยมีดราม่าต่อเนื่อง แฮชแท็กแบนแน็กชาลีเนี่ยมีมาตลอด สาม เดือน ตั้งแต่มีดราม่ากามินหลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหชาว X คือเจ็บใจมากกับคุณแน็กเล่นหนักเล่นหนัก เดี๋ยวจะมาต่อกันเรื่องของชาว Twitter ชาว X ทีนี้ดราม่าครั้งนี้ก็คือมีปัญหากับพี่สาวตัวเองนั่นแหละ คุณแน็กมีพี่สาวสี่ท่าน แล้วก็มีพี่ชายอีกท่านหนึ่งนั่นแหละ แต่ที่หลักๆตอนนี้คือป้าสี่ท่าน ป้าสี่ท่านก็มีช่องตัวเอง เพจตัวเองเป็น โฟร์ aunts คือเป็นพี่สาวนะ แต่เวลาเขาเรียกป้าก็อาจจะเพราะเรียกเพราะหลานมีหลาน แล้วคุณแน็กก็จะเรียกป้า แต่ทั้งที่คือพี่สาวตัวเองนั่นแหละ ตอนแรกเนี่ยผมเห็นดราม่านี้ ผมก็เข้าใจว่าคุณแน็กน่าจะผิดละ ค่อนข้างจะผิดเลยแหละ เพราะว่าคนอะไรจะมีปัญหากับหลายคนจัง ถ้าเราเริ่มมีปัญหากับหลายฝ่ายมากขึ้น เราผิดอยู่คนเดียวอย่างนี้ก็คือแปลก หลายๆคนก็มองแบบนั้นว่าคนอะไรจะมีปัญหากับทุกคน มีปัญหากับกามินคนก็เชียร์ มีปัญหากับก่อนหน้านี้คุณเก๋ไก่คนก็เชียร์ แต่ปัญหาครั้งนี้มันเปลี่ยนไป แต่คือแน่นอนบางคนอาจจะโยงไปว่าอ้าว พยายามจะแบบดึงความชอบธรรมให้คุณกามิน สำหรับผมนะเรื่องนี้กับเรื่องคุณกามินไม่เกี่ยวกัน และที่สำคัญเนี่ยตอนแรกที่ผมมองว่าคุณแน็กน่าจะผิดในเรื่องนี้แน่ๆ แต่ดูไปดูมาดันมันดันมีหลักฐานชิ้นเก่าที่คุณแน็กเคยพูดไว้ แล้วก็คาดการณ์ได้ค่อนข้างแม่นนะคุณแน็กเคยมีปัญหากับป้าแต๊งมาก่อนแล้ว ซึ่งก็คือคลิปตัวนี้โชคดีเนี่ยมีคนอัดไว้เพราะว่าคุณแน็กเขาจะไลฟ์ปกติก็จะไลฟ์แล้วก็มีคนอัดเอาไว้ว่าแกพูดอะไรบ้าง ซึ่งอันนี้เป็นคลิปที่ตอนนั้นไม่พอใจป้าแต๊ง คุณแน็กออกมาพูดถึงความไม่พอใจต่อป้าแต๊งแล้วก็พยายามเตือนคนรอบตัว หมายถึงคนใกล้ตัวนะไม่ใช่คนคนที่เป็น เอฟ ซี คนใกล้ตัวเนี่ยแหละที่จะเกิดปัญหาได้เวลาไปพูดอะไรไม่ระวัง ในคลิปนี้เนี่ยคุณแน็กก็บอกว่าป้าแต๊งอะตัวดีเลย ผมไม่สนับสนุนนะครับ เอาเรื่องเมาส์มอยไปพูดแบบนี้มันไม่ได้ คือถ้าคุณเนี่ยเวลาไลฟ์เวลาพูดอะไรที่เป็นแบบความสามารถตัวเองเนี่ยอันนั้นผมโอเค ใครก็สามารถพูดได้ผมไปห้ามไม่ได้อยู่แล้ว แต่ถ้ามันเป็นเรื่องเมาส์มอย อันนี้ไม่ได้ เวลาคุณไลฟ์เนี่ย เอฟ ซี ของผมไปถามอะไรคุณ คุณก็ไปตอบในเรื่องที่ไม่สมควรพูด แล้วก็ตบท้ายในท้ายคลิปว่านี่คือสิ่งที่น่ากลัวของคนใกล้ตัว
อ่าป้าแต๊งนะครับตัวแตงป้าแต๊งนี่ตัวดีนะครับผมไม่สนับสนุนป้าแต๊งนะครับวันหนึ่งป้าป้าแต๊งนี่เป็นคนที่พี่สาวที่ผมรักนะครับน่ารักมากนะครับแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยคนเรามีโอกาสผิดพลาดได้นะครับ
ในที่นี้เนี่ยถ้าฟังแล้วก็จะเข้าใจว่าคุณแน็กเนี่ยก็คือจะหมายถึงเอาเรื่องส่วนตัวคุณแน็กไปพูดณตอนนั้นเนี่ยคุณแน็กกับคุณกามินยังคบหากันอยู่ ซึ่งแน่นอนว่าคนใกล้ตัวก็จะรู้เยอะเขาถึงบอกว่าคนใกล้ตัวจะน่ากลัวในตรงนี้ เพราะว่ารู้หลายเรื่องของคุณแน็กและเรื่องของผลประโยชน์ เรื่องนี้คือเรื่องผลประโยชน์เพราะคุณแน็กก็พูดในคลิปอีกว่ามันจะทำให้ยอดวิวคุณเยอะแล้วคุณก็อาจจะเผลอพูดอะไรบางอย่างเพราะเมื่อคนดูเยอะคุณก็รู้สึกว่าเหมือนคุณเป็นฮีโร่
สิ่งที่น่ากลัวของคนใกล้ตัวผมคือ หากเขา พี เค และเขาเจอพวกคุณที่เป็น เอฟ ซี ของผมเนี่ยไปจุดประเด็นคำถามอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับที่มันไม่ควรพูดนะครับ คนเริ่มไปจี้คำถามเยอะขึ้น ยอดวิวมันเยอะขึ้นเยอะขึ้น จากที่คุณไม่พูดอะไรเนี่ย คุณอาจจะโดนจี้คำถามนั้นขึ้นมาแล้วมันแบบว้าวคุณรู้สึกว่าเป็นพระเอก
เวลาคุณไลฟ์เนี่ย เอฟ ซี ของผมไปถามอะไรคุณคุณก็ไปพูดไปตอบในเรื่องที่ไม่สมควรพูดแล้วก็พูดตบท้ายในท้ายคลิปว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่เป็นความน่ากลัวของคนใกล้ตัวซึ่งในที่นี้ที่คุณแน็กอธิบายผมเข้าใจว่าก็คือเรื่องของความรักของคุณแน็กกับคุณกามินณตอนนั้นเขายังคบหากันอยู่ซึ่งคนใกล้ตัวไงคนใกล้ตัวจะรู้เรื่องของเขาเยอะโดยที่คุณแน็กเนี่ยหากินทำหากินกับเรื่องของความรักกับชีวิตคู่ให้คนเนี่ยลุ้นกันไปให้คนมีความชื่นชอบแต่พอคนใกล้ตัวเอาไปพูดเอาไปเล่าเสร็จมันกลายเป็นว่าเขาอาจจะดูไม่สำคัญมากขึ้นเพราะว่าก็เหมือนแย่งยอด เหมือนดึงไปแล้วบางเรื่องบางเรื่องก็คืออาจจะเป็นเรื่องไม่จริงบ้างเรื่องที่เมาท์มอยไปทั่วบ้างเดาไปเรื่อยบ้างก็อาจจะส่งผลกระทบต่อบริษัทเขาต่อตัวคุณแน็กและคุณกามินณตอนนั้นที่ยังรักกันอยู่คือถ้ามันไม่ใช่คนใกล้ตัวเป็นคนไกลตัวคนที่ไม่รู้จักกันเล่าไปเรื่อยอย่างผมไม่รู้จักกันเล่าไปเรื่อยมันก็ไม่สำคัญเพราะว่า เอฟ ซี ของคุณแน็กอาจจะมาฟังก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นความจริงยังไงสุดท้ายก็ต้องไปฟังจากคุณแน็กต้องไปดูจากคลิปคลิปของคุณแน็กว่าเขาความสัมพันธ์เป็นยังไงผมพูดไปก็ไม่มีค่าเพราะคุณก็ไม่คิดว่าเป็นคนใกล้ตัวอะไรประมาณนั้นมันก็จะมีเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดเป็นเรื่องเมาส์มอยมั่วซั่วแทนที่บริษัทเขาจะได้ตรงๆอย่างเงี้ยคุณแน็กก็พยายามบอกแหละว่าทำคลิปก็ทำในเรื่องความสามารถตัวเองพูดในเรื่องที่เป็นของตัวเองสำหรับคนใกล้ตัวนะแล้วในคลิปเนี่ยคุณแน็กมีพูดถึงเรื่องของ พี เค ดูเหมือนว่าคุณแน็กจะไม่ได้กังวลมากถ้าคุณไลฟ์เฉยๆแล้วคุณคอมเมนต์แล้วคุยกันมันยังได้แต่คุณแน็กกังวลคือเรื่องของการ พี เค กัน พี เค คือระบบของแอปจีนแอปนึงคือคือผมไม่ได้สนับสนุนแอปจีนแล้วก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องพวกนี้ พี เค คืออะไรแต่เท่าที่ดูศึกษามาบ้างเข้าใจว่าเป็นการเอาสองคนมาประชันกัน ไลฟ์สองไลฟ์มาประชันกันแล้วก็แฟนคลับจะส่งสติกเกอร์ส่งของขวัญอะไรก็ตามก็จะเป็นผลประโยชน์เป็นเงินอะไรก็ตามส่งให้คนไหนพูดถูกใจก็จะได้อันนั้นเยอะไปแล้วพอชนะก็อาจจะเลื่อนไปอีกขั้นแล้วก็ไปสู้กับอีกคนประมาณนั้นได้มากขึ้นเรื่อยๆนี่แหละคือ พี เค ที่คุณแน็กกังวล คุณแน็กบอกว่าเนี่ยถ้าเวลา พี เค กันแล้วเจอ เอฟ ซี ที่เป็นของผม เอฟ ซี คุณแน็กอาจจะขึ้นมาเป็น พี เค พอดีกับพี่สาวคุณแน็กหาป้าแต๊ง พี เค เสร็จเขาถามอะไรคุณก็ตอบพูดอะไรแบบนั้นแล้วก็คนที่ดูอ่ะผู้ชมก็ถูกใจก็ไปให้สติกเกอร์อะไรก็ตามทำให้คุณรู้สึกมันได้มากขึ้นมากขึ้นคุณแน็กก็บอกในนั้นแหละบอกว่าเนี่ยพอคุณได้สติกเกอร์เยอะพอพูดแล้วคนสนใจคุณก็รู้สึกตัวเองเป็นพระเอกอะไรแบบนั้นซึ่งคุณอาจจะหวังดีกับผมใจดีกับผมไม่อยากให้ผมเสียหายแต่สุดท้ายแล้วบางทีพูดไปแล้วมันก็จะเกิดความเข้าใจผิดหรือเรื่องที่ไม่จริงอะไรก็ตามมันอาจจะส่งผลกระทบต่อบริษัทผมตัวผมอะไรทรงๆนั้นนั่นคือการ พี เค กันเห็นไหมมันจะเห็นว่าเกี่ยวข้องเรื่องของยอดสติกเกอร์ผมเข้าใจว่าอาจจะไปแย่งยอดของคุณแน็กแทนที่คุณแน็กจะเปิดตัวเองรอให้คนลุ้นเอง ความมีค่าก็จะมาจากตัวเองแต่ไม่ใช่ถ้ามาจากคนอื่นมันอาจจะมีปัญหาอะไรแบบนี้คุณแน็กก็กลัวจะเป็นแบบนั้นคือถ้าไปไลฟ์ของตัวเองเขาก็ไม่ว่า ภาพรวมเห็นไหมก็จะเห็นภาพว่าคุณแน็กเคยพูดแล้ว แล้วในช่วงท้ายของคลิปเนี่ยคุณแน็กก็บอกว่า กลัวว่าอนาคตจะมีปัญหากัน แล้วสุดท้ายต้องมางอแงร้องไห้กันอะไรแบบนั้น
สุดท้ายเราจะต้องมาตีกันนะครับผมไม่อยากให้เกิดเรื่องนี้หรือสุดท้ายป้าแต๊งก็ต้องมานั่งโอ้ผมร้องไห้เหมือนเด็กขี้แงนะครับผมป้าแต๊งต้องต้องมานั่งโอ้อะไรทุกคนมีความหวังดีกับผม
อันนี้คือคลิปเป็นไลฟ์เมื่อเดือนเมษายน ช่วงที่ยังคบหากับคุณกามินนะคุณแน็กเคยพูดว่าแบบนี้แล้วว่าอนาคตอาจจะเป็นแบบนี้ได้ แล้วเนี่ยแหละสุดท้ายก็เกิดขึ้นจริง มันก็เลยโยงกลับมาว่าตอนนี้ที่มีปัญหากับกลุ่มป้าๆซึ่งแน่นอนกลุ่มป้าๆก็ต้องรักกันอยู่แล้วสี่คน บางทีมีปัญหากับคนเดียวอาจจะเท่ากับมีปัญหาสี่คนก็ได้ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาต่อกันคุณแน็กก็มีส่วนที่ผิดเหมือนกัน แต่ในส่วนนี้เนี่ยแหละที่คุณแน็กเคยพูดไว้ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่ที่ทำให้มีปัญหากันเพราะอาจจะไลฟ์พูดถึงเรื่องคุณแน็กหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ แต่เขาเคยบอกไว้แบบนั้น จนลามมาคุณแน็กมีการโพสต์รูปที่เป็นอักษรตัวย่อ ซึ่งคนก็ไปตีความว่าน่าจะหมายถึงอันนี้อย่างอันเนี้ยรูปนี้มีปัญหากับใครก็ตามยังไม่เสียใจเท่ากับมีปัญหากับคนใกล้ตัว ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ ใครทำผมรับไว้เองผิดที่ไว้ใจแบบนี้ อันนี้ก็คนแกะแกะความหมายที่คุณแน็กเนี่ยพิมพ์ตัวย่อ ซึ่งอันนี้แหละกลุ่มคนที่แอนตี้คุณแน็กไม่ชอบคุณแน็กมาอยู่แล้วเนี่ยก็จะเอาอันนี้มาพูดถึงว่าคุณแน็กเนี่ยเห็นไหมคุณชอบไปวางบอมไปทำให้คนอื่นเขาเสียหาย ให้ เอฟ ซี ไปทัวร์ลงคนอื่นเขา แล้วสุดท้ายพอเกิดปัญหาขึ้นมาก็อ้างว่าอย่าไปว่าเขาเถอะมาว่าผมเถอะอย่าไปว่าเขากลัวโดนฟ้องอะไรแบบนั้น คนก็จะมองแบบนั้น ในมุมคนที่ไม่ชอบคุณแน็กหรือบางคนอาจจะเคยชอบ แล้วตอนนี้ไม่ชอบแล้ว แต่ไอ้จุดสำคัญที่ทำให้ทั้งป้าป้าเนี่ยเขาต้องออกมาแถลงออกมาเล่าเพราะว่า เอฟ ซี คุณแน็กเนี่ยแหละไปถล่มทางฝั่งป้า ถล่มแนวๆว่าในอดีตเนี่ยเห็นไหมคุณแน็กเนี่ยพาจนเติบโตคุณแน็กเนี่ยช่วยเหลือเยอะแยะช่วยค่าเทอมหลาน แล้วเห็นไหมพอสุดท้ายคุณแน็กเขาไม่ได้รุ่งมาก ทุกวันนี้เริ่มซาลงคุณก็หนีไปทำของตัวเองแถมคุณทำแข่งกับคุณแน็ก มีการไลฟ์ขายของอะไรก็ตาม มันก็เลยลามมาเป็นปัญหาใหญ่โตจาก เอฟ ซี โดยที่คุณแน็กก็ไม่ได้แบบทะเลาะกันโดยตรง แต่โพสต์ตัวย่อ เอฟ ซี ก็ไปถล่มคือบางที เอฟ ซี มีผลนะมีผลทำให้คนสองคนไม่ชอบกันได้ จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ผมเห็นอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งเหมือนกัน โดนเอาไปเทียบกับอีกคนนึงแล้วบอกว่าเนี่ยคนเนี้ยสวยกว่าคนนี้ ซึ่งอินฟลูคนนี้ก็ไม่สบายใจก็ต้องรีบออกมาโพสต์เลยว่าเฮ้ยฉันน่ะไม่เคยคิดแบบนี้ทำไมพวกคุณไปพิมพ์แบบนี้ล่ะฉันน่ะจะซวยนะ ถึงเวลาเขาจะเกลียดฉันอยู่ๆก็สร้างศัตรูอะไรแบบนั้น บางคนก็ไม่ชอบแบบนั้น แต่ในมุมผมนะถ้ามันเป็นการเทียบว่าสวยไม่สวยมันเป็นเรื่องเล็ก ก็ปกติก็จริงไหมล่ะถ้าจริงก็โอเค ประเด็นคือมันจริงหรือไม่จริง ถ้าคุณไม่ได้สวยเลย แต่ไปเทียบว่าสวยกว่าเขาเนี่ยไม่ดีแน่ แต่ถ้าโอเคคุณสวยอยู่แล้ว ดูดีกว่าเขามันก็ปกติคนชมปกติ ปัญหาคือเรื่องจริงไหมเนี่ยแหละบางคนก็กังวลเพราะบางที เอฟ ซี ทำเสียได้มันก็ทำได้จริงๆนะ อย่าง เอฟ ซี คุณลิซ่าก็ถือว่าถล่มหนักเหมือนกัน จนบางคนอาจจะไม่พอใจเวลาพูดวิจารณ์นิดหน่อย ก็จะเป็นไปได้แบบนั้นทำให้คุณลิซ่าอาจจะดูเสียไปด้วยไม่เป็นผลดีต่อศิลปิน อะไรประมาณนั้น โอเค กลับมาถึงเรื่องของเหล่าป้าๆก็คือพี่สาวคุณแน็กนั่นแหละสุดท้ายก็มีการเปิดอีกว่าไม่เคยช่วยนะ มีการคอมเมนต์ว่าคุณแน็กเนี่ยไม่เคยให้เงินหลานสักบาท ไม่ได้ช่วยค่าเทอมเลย ซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจว่า บางคนอาจจะมองว่าก็เป็นเรื่องปกติ แต่ในมุมผมหลายคนก็มองว่าคือหลานๆเนี่ยคุณแน็กก็เอาไปทำงานด้วย ก็ควรจะช่วยแล้วดูสนิทกัน ถ้าคุณแน็กเนี่ยมีตังระดับแบบหลายสิบล้านถึงร้อยล้านเนี่ยเรื่องค่าเทอมเป็นเรื่องเล็กก็ควรจะช่วยกันไหม หรืออีกมุมหรือว่าคุณแน็กเนี่ยมีการให้ค่าตัวแล้ว ให้ค่าตัวกับหลานกับอาเธอร์แล้ว ก็เลยมองว่าไม่จำเป็นแล้วก็เป็นได้ แล้วก็ยังมีเรื่องของเงินที่ได้จากคุณแน็กไปไลฟ์ให้คุณแน็กเนี่ยขายของให้คุณแน็กก็ได้ไลฟ์ละ หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งก็ถ้าดูโดยปกติมันก็ไม่ได้เยอะมากสำหรับระดับคุณแน็กที่มีเงินรายได้เยอะ แต่ในมุมผมเนี่ยผมก็มองว่าหมื่นนึงก็โอเคนะไลฟ์ละหมื่นนี่คือเยอะ แต่ต้องไปดูว่าไลฟ์ยาวแค่ไหน ถ้าไลฟ์แบบเป็นสิบชั่วโมงเนี่ยเกินไป แต่ถ้าไลฟ์ชั่วโมงถึงสองชั่วโมงอันนี้โอเคนะ หลายๆคนเนี่ยทำงานทั้งวัน ทั้งวันเนี่ยเทียบเท่าเงินหกร้อย เจ็ดร้อยบาทต่อวัน ไม่ใช่หนึ่งชั่วโมง อันนี้ก็เลยมองว่าเยอะ แล้วก็ต้องไปดูว่ามันมีถี่ไหม ถ้าแบบได้เดือนละ สามสี่ ไลฟ์ก็โอเคแล้ว สามสี่ หมื่นบาท เงินเดือนอย่างดีนะ แต่สำหรับผมเนี่ยไลฟ์ละหมื่นมันก็โอเคนะ แล้วก็ไลฟ์ละหมื่นไลฟ์เสร็จก็ไปทำงานตัวเองได้ ก็สามารถรับงานหลายอย่างได้ มันก็เหมือนจะโอเคแหละ แต่ในมุมนึงก็อาจจะมองว่าโอ้โห คุณแน็กคุณรวยเป็นระดับร้อยล้านเนี่ย เงินแค่นี้มันมันก็น้อยไปใช่แหละ มันก็เทียบเท่ากับระดับคุณแน็กถือว่าน้อยไป แล้วก็เป็นครอบครัวตัวเองเป็นพี่สาวตัวเองจะมองแบบนั้นก็ได้ แต่มันก็มีเรื่องนึงที่ผมไม่เห็นด้วยมาก มองว่าคุณแน็กเนี่ยทำได้แย่มาก แต่ไม่ใช่เรื่องปัจจุบัน เป็นเรื่องอดีตที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าชาว X เนี่ยเขาไปขุดกันเยอะมาก ขุดจากคอมเมนต์นู้นคอมเมนต์นี้ ขุดจากโพสต์เก่านู่นนี่นั่น ขุดกันอย่างหนัก เพราะเขาโกรธเคืองมาก แค้นมากจากกรณีกามิน เพราะว่า เอฟ ซี คุณแน็กมาถล่มกลุ่มเนี่ยแหละ ในใน X เนี่ยเขาก็เคืองมาก ก็คือเรื่องที่ว่าคุณแน็กเนี่ยตอนนั้นพี่สาวคนหนึ่งท้อง ซึ่งเป็นพี่สาวคนนี้เป็นแม่ของน้องอาเธอร์ น้องอาเธอร์ที่คุณแน็กชอบพาไปถ่ายคลิปตลอดแต่ก่อนนะ เป็นแม่ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาท้อง พี่สาวคนนี้ท้องอยู่ แล้วต้องไปคลอดเพราะว่ากำลังจะคลอดแล้ว สุดท้ายคุณแน็กไม่ได้ไปด้วย ไม่พาไป อยู่ด้วยกันนะ ไม่พาไปเลือกที่จะทำงานต่อ แล้วก็ไม่ได้ให้อาเธอร์ไปด้วย ทั้งที่เป็นลูกของแม่คนนี้ อาเธอร์ควรจะไปด้วยก็ไม่ได้ให้ไป บอกว่าต้องทำงาน แล้วก็มีการโพสต์แบบเล่นๆอ่ะ โพสต์ติดตลกอะไรทรงๆนั้นว่า เออให้ไปเอง ผมเนี่ยต้องทำงานอะไรทรงๆนั้น อันนี้ก็จะดูแย่ พี่สาวตัวเองท้อง เราต้องไปคลอดแล้วนี่ก็ลูกเขาก็อาจจะให้เขาไปด้วยหรือไปเฝ้าดูแลเขาแต่ดันเลือกงาน แต่ในมุมนึงคุณแน็กก็จะเป็นคนชอบโพสต์ติดตลกอะไรประมาณนั้น แต่คือบางเรื่องมันไม่ได้เรื่องสุขภาพเรื่องใหญ่อะไรแบบเนี้ยก็ต้องระวัง อันนี้คือดูแย่มาก แต่มันคือเรื่องในอดีตที่ชาวเอ็กขุดเนี่ยแหละ ตรงนี้มันมีผลมากนะ การที่ไปขุดเรื่องอดีตขุดเรื่องแย่ๆจับอะไรก็ตามที่มันแบบแย่นิดนึง เอามาลงเอามาลงจนกลายเป็นว่ากลุ่มใน X เนี่ยใหญ่ขึ้น กลุ่มของคนที่แอนตี้คุณแน็กชาลีเนี่ยจะใหญ่ขึ้น เดิมทีเล็กๆ ซึ่งเล็กๆนี้ก็ไม่รู้ว่าแต่ส่วนใหญ่ใน X มันก็เขาเรียกว่าแอคหลุมอะซึ่งก็ไม่รู้อันไหนเป็นตัวตนจริงตัวตนปลอมหรือการปั่นอันนี้ไม่ชัด แต่ตอนนี้ชัดแล้ว ชัดว่าคนที่มีตัวตนเนี่ยไม่โอเคมากขึ้นจากการที่มีการแบนแน็กชาลีอย่างต่อเนื่องทุกๆอาทิตย์ ผมจะเห็นแท็กนี้ขึ้นทุกอาทิตย์ แต่ปกติก็จะประมาณหลักหมื่นหมื่นกว่าทวิต แฮชแท็กเนี่ยจะขึ้นหมื่นกว่า แต่ในวันนี้เนี่ยขึ้นเป็นแสนน่ะเป็นแสนห้าด้วย โดนหนักจริงมีผลมาก แต่ถ้ามองในมุมนี้ก็จะเห็นว่าไม่ใช่ว่า เอฟ ซี คุณแน็กจะโหดอย่างเดียวจะดุอย่างเดียว แต่ เอฟ ซี อ่าฝั่งที่แอนตี้คุณแน็กฝั่งที่ไม่ชอบคุณแน็กเนี่ยอันนี้ก็โหดเหมือนกันนะขุดอย่างต่อเนื่องขุดแบบไม่หยุดไม่หย่อน คิดดูว่าแท็กแท็กนึงเนี่ยเป็นหมื่นทวิตติดหมื่นทวิตในทุกๆสัปดาห์ ผมเห็นติดต่อกันมาสามเดือนตั้งแต่กรณีคุณกามินแล้ว คุณกามินประมาณเดือนกันยา จนถึงวันนี้เนี่ยก็คือเดือนธันวายังคงมีอยู่ตลอดมากเขาโหดมากดุมาก จัดการอย่างต่อเนื่อง ตรงนี้อาจจะเรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่ว่าอย่ามีปัญหากับชาว X อย่ามีปัญหากับชาวทวิตเพราะเขาจะขุดคุณอย่างหนักก็ได้ แต่คือแน่นอนไม่ใช่ว่าอย่ามีปัญหา มีปัญหาได้ ถ้าคุณมีเหตุผล ถ้าเรามีเหตุผลสามารถแย้งเขาได้สุดท้ายเขาก็แพ้ เขาจะทำยังไงเขาจะไปปั่นยังไงสุดท้าย ความจริงก็คือความจริง คนทั่วไปอ่ะ คนที่เป็นกลาง มองปกติเข้าไปก็จะมองว่ามันไม่มีเหตุผลเหมือนพูดไปเรื่อย แล้วมันก็จะทำให้ฝั่งนั้นเสียไปด้วย แต่ถ้าแบบมีข้อผิดพลาด ซึ่งคุณแน็กเนี่ยแหละก็จะสร้างข้อผิดพลาดขึ้นมาพูดอะไรที่ไม่ได้คิดแล้วรอบคอบ หรือจะเป็นเรื่องเก่า ไม่ค่อยระวังตัวมาก เนี่ยแหละ ตรงนี้เอามาโจมตีได้มันมีผลมาก แต่ก็ใช่แหละ มันก็มีเรื่องที่ผิดกับเรื่องที่ดูมันอาจจะมีอะไรเบื้องหลังบางอย่าง ควรจะเอามาชี้แจง คุณแน็กก็ควรจะชี้แจง ว่ามันจริงไหม คุณไม่เคยให้เงินค่าเทอมไม่เคยให้เงินกับหลานๆจริงไหม และแน่นอน พอเรื่องนี้เกิดขึ้นดราม่าคุณแน็กเป็นผลลบต่อคุณแน็กเกิดขึ้น ก็จะมีพยายามจะโยงเรื่องของคุณกามิน ทุกครั้งเวลาคุณแน็กเนี่ยแย่อะไรก็จะโยงไปถึงเรื่องของกามิน ว่าเนี่ยกามินทำถูกแล้ว หรือแนวๆว่าแบบถ้าแน็กผิดเพราะว่าทุกคนถูกหมด ใครก็ตามที่มีปัญหาคุณแน็กจะถูกหมด คือผมมองว่าแบบนี้มันก็จะไม่แฟร์กับคุณแน็ก เพราะย้อนกลับไปเรื่องคุณกามินผมเคยเล่าไปแล้วว่ามีพิรุธอะไรบ้าง ซึ่งพิรุธใหญ่ๆ ที่หลายๆคนไม่เห็นด้วยและไม่พอใจจนตอนนั้นมีแฮชแท็กที่แบบการละครอ่ะ กามินการละครอะไรก็ตามนะตอนนั้นก็เพราะ คุณกามินเนี่ยหน้าไลฟ์บอกว่าคิดถึงคุณแน็ก แต่เบื้องหลังเนี่ยแชทส่วนตัวไม่ได้ทักไปแบบทั้งที่คุณแน็กทักไปแล้ว แต่ไม่ได้ตอบเลย อ่านแล้วไม่ตอบ ตอนนั้นเนี่ยคุณแน็กก็ออกมาพูดเอง เขาก็พูดตรงๆนั่นแหละ จนสุดท้ายตอนนั้นน่ะคุณกามินก็โดนถล่มนั่นแหละ อันนั้นคือประเด็นสำคัญว่าหน้าไลฟ์ทำไมคิดถึงเขา เพราะว่าหน้าไลฟ์มีคนส่งสติกเกอร์ใช่ไหม อะไรแบบนั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้คือจุดผิดพลาดมาก แล้วก็ถ้าย้อนกลับไปมันก็มีประเด็นที่เป็น นิดนึงอ่ะ ตรงที่ว่าเคยออกโหนกระแสกัน คุณกามินก็เคยออกโหนกระแสกับคุณแน็ก แล้วก็บอกว่าเนี่ย ถามพิธีกรก็ถามว่ารู้สึกเป็นแฟนไหม รู้สึกโอเคไหม คุณกามินก็ตอบแนวๆว่า ยังไม่ค่อยมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยมั่นใจกับคุณแน็ก ทีนี้ก็เลยถามกับคุณแน็กก็ตกใจ เอ้าไม่มั่นใจ เราไม่มั่นใจเรื่องอะไร ล่ามก็ถามไม่มั่นใจเรื่องอะไร เขาก็พูดอยู่คำเดิมอ่ะ คุณกามินก็พูดอยู่ว่าไม่มั่นใจ อะไรแบบนั้น แล้วก็มีพูดอีกว่าคุณแน็กเนี่ยอาจจะพูดชอบพูดติดเล่นอะไรเงี้ย เวลาถามว่ารักมันก็พูดติดเล่น เขาก็เป็นคนชอบติดเล่น แต่เขาก็บอกว่าเขาบอกรักตลอดนั่นแหละ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าคุณแน็กผิดอันนี้ แล้วที่เหลือเนี่ยจะแย่หมดเลย บางทีอาจจะมีเรื่องที่ถูกเรื่องที่ผิดนั่นแหละ กับเรื่องของคุณป้าป้าก็เหมือนกัน ก็คุณแน็กก็เคยพูดไว้ตั้งแต่เดือนเมษาว่า ก็อาจจะต้องมีปัญหากันอะถึงเวลาเราต้องมีปัญหากันแล้วก็ต้องมาร้องไห้เช็ดน้ำตาฟูมฟายอะไรก็ตาม เขาพูดไว้ตั้งแต่เดือนเมษายน ในวันนี้มันเกิดขึ้นแล้ว อาจจะเพราะตรงนั้นหรือไม่เรื่องของการไลฟ์เรื่องของผลประโยชน์อะไรหรือไม่ เพราะถ้าย้อนกลับไปจริงๆก็รักกันนะป้าแต๊งก็ตอนที่กามินพูดว่าไม่ค่อยแน่ใจกับคุณแน็กป้าแต๊งเนี่ยก็ออกมาบอกว่าถึงเวลาเนี่ยถ้ามีอะไรแยกทางกันมันก็ปกติเดี๋ยวป้าแต๊งจะเป็นคนปลอบใจแน็กเองบอกใจปลอบใจน้องชายเองอะไรทรงๆนั้น ก็ต้องรอดูว่าหลังจากนี้จะมีการเปิดอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ โอเค ทั้งหมดก็ประมาณนี้วันนี้ผมก็ต้องขอชิ่งไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ